สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันวันนี้นะคะ เราจะมาย้อนรอยเส้นทางฟุตบอลยุโรปของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ทราบมาว่าหลายคนก็สนใจประวัติศาสตร์ด้านนี้เป็นพิเศษนะคะ มีทั้งเรื่องดีใจเรื่องดราม่าความทรงจำเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ครับนิวคาสเซิลนี่ต้องบอกว่าเป็นสโมสรที่มีแฟนบอลที่เหนียวแน่นมาก ที่เรียกว่า The Toon Army นะครับ พลังเชียร์นี่สุดยอดจริงๆ แล้วประวัติศาสตร์ในยุโรปของเขาก็ มันก็สะท้อนความผูกพันนี่แหละครับ มีค่ำคืนที่แบบว่าน่าจดจำเยอะมาก ทั้งดีใจสุดๆ แล้วก็มีผิดหวังบ้าง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยนะครับ ไปจนถึงยุคหลัง ๆ ที่กลับมาเล่นอีกครั้ง
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไปที่จุดเริ่มต้นความสำเร็จแรก ๆ ในยุโรปของพวกเขากันเลยนะคะ ซึ่งเป็นถ้วยที่ยังพูดถึงกันอยู่เลย แล้วเส้นทางกว่าจะไปถึงรอบชิงนี่เป็นไงบ้างคะ ได้ยินว่าไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยนะครับ เขาต้องผ่านทีมแกร่งๆ ในยุคนั้นมาเยอะเหมือนกัน ทั้งเฟยนูร์ดจากฮอลแลนด์ สปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกส
อือหือ
แล้วรอบรองนี่ เจอศึกสายเลือดเลยครับ เจอกับเรนเจอร์สจากสกอตแลนด์
โอ้โห Battle for Battle เลยนะคะ
ประมาณนั้นแหละครับ แต่ละด่านนี่ก็ต้องอาศัยทั้งฝีมือแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนๆด้วยครับ ช่วยได้เยอะ
ค่ะ ผ่านทีมระดับนั้นมาได้นี่แสดงว่าทีมชุดนั้นก็ต้องเก่งจริง ๆ แล้วรอบชิงล่ะคะ เจอกับใคร
รอบชิงสมัยนั้นเขาแข่งเหย้าเยือนนะครับนิวคาสเซิลต้องเจอกับอุชเพสโดซา ทีมจากฮังการี ซึ่งตอนนั้นก็ถือเป็นทีมชั้นนำของยุโรปตะวันออกเลย ไม่ง่ายแน่นอนครับ เกมมีช่วงพฤษภามิถุนาปี 69
แล้วผลเป็นไงคะ โดยเฉพาะนัดแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คในบ้านตัวเอง
นัดแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่ โอ้โห เป็นค่ำคืนที่แบบสุดยอดมากครับ แฟนบอลเกือบ 60,000 คน
โห เยอะมาก
บรรยากาศนี่กดดันทีมเยือนสุดๆ ครับ แล้วนิวคาสเซิลก็เล่นดีมาก ชนะไปก่อนเลย 3-0 กัปตันทีมบ๊อบมอนเคอร์ซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ยิงคนเดียว 2 ลูกเลย
โห กองหลังยิงสองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วจิมมี่สกอตก็มายิงปิดท้ายอีกลูก กุมความได้เปรียบไว้เยอะมากก่อนไปเยือนนัด 2
โอ้โห ชนะ 3-0 ในนัดแรกนี่ ดูเหมือนจะสบายแล้วสิคะเนี่ย นัดสอง
ตอนแรกก็หลายคนก็คงคิดแบบนั้นครับ แต่พอนัด 2 ไปเล่นที่บูดาเปสต์นี่สิครับ สถานการณ์มันพลิกเร็วมาก เริ่มเกมมาอูชเพสเขาบุกหนักเลยครับ แล้วยิงนำได้ 2-0 ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกเลย
ฮะ 2-0 เลยเหรอคะ
ครับ จากเฟเรนซ์เบเน่กับยาโนสโกโรช สกอร์รวมตอนนั้นไล่มาเป็น 3-2 แล้ว บรรยากาศในสนามนี้กดดันนิวคาสเซิลหนักมาก แฟนเจ้าถิ่นก็หวังคัมแบ็กเลยครับ
โดนไล่มาขนาดนั้นทีมมีแกว่งๆบ้างไหมคะ แล้วกลับมาได้ยังไง
ก็คงมีเสียวนิดหน่อยแหละครับ แต่ทีมชุดนั้นก็ใจสู้มากครับ เริ่มครึ่งหลังมาแค่นาทีเดียว กัปตันบ๊อบมอนเคอร์คนเดิมเลย
คนเดิมอีกแล้ว
ใช่ครับ สวมบทฮีโร่อีกรอบ ยิงตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 สกอร์รวมเป็น 4-2 ประตูนี้สำคัญมากครับ มันหยุดโมเมนตัมเจ้าบ้านได้เลย และจากนั้นไม่นาน เบนนี่อาเรนทอฟก็มายิงตีเสมอ 2-2 สกอร์รวม 5-2 แล้วอาลันฟอร์กอนก็มายิงปิดกล่องท้ายเกม พานิวคาสเซิลบุกมาชนะนัดนั้น 3-2 สกอร์รวม 2 นัดเลยกลายเป็น 6-2 ครับผม คว้าแชมป์ไปเลย
โอ้โห เป็นการคว้าแชมป์ที่แบบ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทั้งชนะทีมใหญ่ ๆ มาได้ แล้วยังมารับมือความกดดันนัดชิงนัด 2 ได้อีก
ถูกต้องครับ ชัยชนะครั้งนั้นสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่เพราะเป็นถ้วยยุโรปใหญ่ใบแรก และใบเดียวของสโมสรมาจนถึงวันนี้ด้วย แต่มันยังสร้างตำนานให้นักเตะยุคนั้นหลายคนเลย ทั้งกัปตันบ๊อบวอนเคอร์ วินเดวิสกองหน้าไบรอันป๊อปร็อบสัน นี่คนละคนกับเซอร์บ๊อบบี้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แฟรงค์คลาร์กแบ็กซ้าย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ นี่กลับกลายเป็นถ้วยใหญ่ใบสุดท้ายของเขานานมากครับ กว่า 50 ปีเลย ซึ่งมันก็นะครับ สร้างแรงกดดันให้ทีมยุคหลังๆ ตลอดเวลาได้กลับไปเล่นในยุโรป
นั่นสิคะ รอคอยนานจริง ๆ ทีนี้ขอข้ามเวลามาอีกช่วงที่แฟน ๆ น่าจะจำกันได้ดีนะคะ คือช่วงกลางยุค 90 ยุค The Entertainers ที่เล่นเกมรุกสนุกมาก ตอนเควินคีแกนคุม แม้ว่าตอนได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกจริง ๆ ฤดูกาล 97-98 เนี่ย จะเป็นเคนนี่ดาวกลิชที่เข้ามาคุมต่อแล้วก็ตาม
ใช่ครับ การจบที่ 2 ในลีกฤดูกาลก่อนหน้าทำให้ได้สิทธิ์ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกเลย แล้วการเดินทางก็โอ้โหระทึกตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยครับ เจอกับดินาโมซาเกร็บ ตอนนั้นชื่อโครเอเชียซาเกร็บ นัดแรกชนะในบ้าน 2-1 พอนัด 2 ไปเยือน โดนนำ 2-0 ต้องต่อเวลาพิเศษครับ เกมทำท่าจะต้องยิงจุดโทษแล้วนะ แต่นาที 119 เกือบหมดเวลา เตมูรีเคสบายา ตัวสำรองยิงประตูชัยเข้าไป สกอร์รวม 4-3 เข้ารอบแบบหืดจับเลยครับ
โอ้แค่รอบคัดเลือกก็มันแล้วนะคะ แล้วพอเข้ารอบแบ่งกลุ่มครั้งแรก บรรยากาศที่เซนต์เจมส์พาร์คในเกมยุโรปนี่คง ว้าว น่าดูเลย โดยเฉพาะนัดแรกที่เจอทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนา
โอ้ยนัดนั้นคือตำนานเลยครับ กันยาปี 97 แฟนบอลเต็มสนาม เสียงดังมาก เขาเรียกว่า Wall of Sound เลยนะ กำแพงเสียง
กำแพงเสียง
กดดันบาซ่าสุดๆ ครับ แล้วฟาอูซิโน อัสปิริยา กองหน้าโคลัมเบียก็มาระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลย
ครึ่งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใส่ทีมบาซ่าที่ตอนนั้นมีแต่สตาร์ดังๆ ทั้งอุยฟิโก้ ริวัลโด ลุยส์เอนริเก้ สุดท้ายนิวคาสเซิลชนะไป 3-2 เป็นคืนที่แฟนทูนอาร์มี่ไม่มีวันลืมแน่นอนครับ
ชนะบาร์ซ่าได้ในนัดเปิดตัวแชมเปี้ยนส์ลีกนี่เหมือนฝันเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นเป็นไงต่อคะ รักษาฟอร์มเก่งไว้ได้ไหม
น่าเสียดายครับที่เหมือนว่ารักษาระดับนั้นไว้ไม่ได้ตลอด หลังจากนั้นก็มีไปเสมอดินาโมเคียฟที่ยูเครน 2-2 นัดนั้นเชฟเชนโกตอนยังหนุ่มๆ ก็ยิงได้ด้วยนะครับ
อืม
และฟอร์มก็แผ่วลง แพ้ PSV Eindhoven ทั้งเหย้าเยือน แล้วก็ไปแพ้บาซ่าที่คัมป์นู ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องยอมรับว่าการไม่มีอลันเชียเรอร์ที่เจ็บยาวตั้งแต่ปรีซีซั่นไปเนี่ย มันส่งผลเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ เข้าใจได้
สุดท้ายแม้ว่าจะปิดท้ายด้วยการชนะดินาโมเคียฟในบ้าน 2-0 จากจอห์นบาร์นส์กับสจวตเพียสนักเตะเก่าๆนะครับ แต่ก็ไม่พอจบแค่อันดับ 3 ของกลุ่มไป
เท่ากับว่าได้ชิมลางเวทีใหญ่ มีคืนแห่งความทรงจำกับบาร์ซ่า แต่สุดท้ายก็จบแค่รอบแบ่งกลุ่ม บทเรียนสำคัญจากครั้งแรกนี้คืออะไรคะในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ผมว่ามันแสดงให้เห็นความต่างระหว่างเกมลีกกับบอลยุโรปนะครับ การยืนระยะความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากในแชมเปี้ยนส์ลีก โดยเฉพาะเวลาเจอทีมเก่งๆ จากลีกอื่นที่สไตล์ไม่เหมือนกัน แท็กติกหลากหลาย การมีขุมกำลังที่ ทดแทนกันได้ก็สำคัญ การขาดเชียเรอร์ไปนี่ชัดเลย แต่ยังไงก็ตามคืนที่ชนะบาร์ซ่ามันก็พิสูจน์ว่าถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ยนิวคาสเซิลต่อหน้าแฟนๆเขาเนี่ยเขาก็สร้างเรื่องมหัศจรรย์ได้เหมือนกัน
ค่ะ เห็นภาพเลยทีนี้ขยับมาอีกยุคที่น่าจดจำเหมือนกันนะคะ ช่วงต้นต้นปี 2000 กับการมาของเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันตำนานผู้ล่วงลับซึ่งท่านเป็นคนจอร์ดี้เป็นคนนิวคาสเซิลโดยกำเนิดด้วย
ใช่ครับ การกลับมาคุมทีมบ้านเกิดของเซอร์บ๊อบบี้นี่เป็นเรื่องที่ แบบว่าสวยงามมากนะครับ เขาเข้ามาตอนทีมกำลังแย่เลย แต่ก็ค่อยๆ สร้างทีมขึ้นมาใหม่ ผสมดาวรุ่งกับตัวเก่าๆ แล้วก็พาทีมกลับไปยุโรปได้อีกครั้ง โดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละครับ
แล้วเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2002-03 นี้ก็ เรื่องราว comeback ที่เหลือเชื่อมาก ๆ อีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะเห็นว่าเริ่มได้ไม่ดีเลย
ไม่ดีอย่างแรงเลยครับ คือได้สิทธิ์มาจากการจบที่ 4 ในลีกนะ แต่พอเริ่มรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก แพ้รวด 3 นัดเลยครับ
3 นัดรวด
ครับ แพ้ดินาโมเคียฟเยือน แพ้เฟยนูร์ดเหย้า แล้วก็แพ้ยูเวนตุสเยือน ตอนนั้นนี่แทบไม่มีใครคิดว่าจะเข้ารอบแล้วครับ โอกาสนี่แบบน้อยมากๆ
แพ้ 3 นัดรวดในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่โอกาสเข้ารอบแทบจะศูนย์เลยนะคะ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้กลับมาได้คะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือเกมนัดที่ 4 ครับ เปิดเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับยูเวนตุส ยูเว่ตอนนั้นก็ โอ้โห สตาร์เต็มทีม เน็ตเวดที่ได้บัลลงดอร์ปีนั้น เดลเปียโร ดาวิดส์
อือหือ
แต่นิวคาสเซิลสู้ได้ดีมากครับ แล้วก็ได้ประตูชัย 1-0 จากจังหวะยิงไกลของแอนดี้กริฟฟินแบ็คขวา บอลมันไปแฉลบกองหลังนิดนึง เปลี่ยนทางเข้าประตู บุฟฟอนหมดสิทธิ์เลย
อ้าว มีโชคช่วยนิด
ใช่ครับ แต่ชัยชนะนัดนี้มันปลุกความหวังปลุกศรัทธากลับมาเลย
ๆ ชนะยูเว่ว่ายนี่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วสถานการณ์นัดสุดท้ายล่ะคะ เห็นว่าดราม่าอีกแล้ว
ดราม่าเข้มข้นเลยครับ นัดสุดท้ายต้องบุกไปเยือนเฟเยโนร์ดที่เดอะไคป์รัตเทอร์ดัม สถานการณ์คือต้องชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นเข้ารอบ แล้วก็เริ่มได้ดีนะครับนำก่อน 2-0 เลยจากเครกเบลลามี่กับฮูโกเวียนา
เอานำเร็วเลย
แต่เฟยนูร์ดก็ไม่ยอมไล่ตีเสมอเป็น 2-2 ได้
อ้าว
เกมมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ผลเสมอคือนิวคาสเซิลตกรอบนะครับ แต่แล้ววินาทีสุดท้ายจริงๆ เครกเบลลามี่หลุดเข้าไปยิงประตูชัย 3-2
โห ทดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยเหรอคะ
ใช่ครับแบบสุดๆไปเลย
โอ้โห แฟนบอลคงคลั่งกันน่าดูเลยค่ะ พลิกเข้ารอบแบบนี้
ใช่ครับ แล้วชัยชนะนัดนั้น สร้างประวัติศาสตร์ให้แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะฮะ เพราะนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ ที่เข้ารอบต่อไปได้หลังจากแพ้ 3 นัดแรก
โห สุดยอดมาก
มันสะท้อนหัวใจนักสู้ของทีมชุดนั้นจริง ๆ ครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แต่พอเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ไปได้ทางก็ยังยากอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รอบ 2 นี่เรียกว่า Group of Death เลยก็ได้ อยู่กับอินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา และก็เลเวอร์คูเซนรองแชมป์เก่า สุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้ครับ แต่ก็มีเกมที่น่าประทับใจมากคือบุกไปเสมออินเตอร์ที่ซานซิโร่ 2-2
อู้เสมออินเตอร์ที่อิตาลี
ใช่ครับ เชียเรอร์ยิง 2 ลูกเลย ท่ามกลางแฟนทูนอาร์มี่ที่ตามไปเชียร์เยอะมาก แล้วก็ชนะเลเวอร์คูเซนได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับ สกอร์ 3-1 ทั้ง 2 นัด นัดในบ้านเชียเรอร์แฮตทริกด้วย
โอ้โห ถึงจะตกรอบไปแต่ก็ถือว่าสู้ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วฤดูกาลถัดมาล่ะคะ 2003-04 เป็นไงต่อ
ฤดูกาล 0304 นี่ พลาดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มแบบ น่าเสียดายสุดๆ ครับ รอบคัดเลือกรอบ 3 เจอปาร์ติซานเบลเกรด 2 นัดเสมอ 1-1 ต้องดวลจุดโทษ แล้วก็แพ้จุดโทษไปครับ เลยหล่นมาเล่นยูฟ่าคัพแทน
อ้าว อดไปแชมเปี้ยนส์ลีกซะงั้น แล้วในยูฟ่าคัพปีนั้นเป็นไงคะ ไปได้ไกลไหม
ในยูฟ่าคัพนี่กลับทำได้ดีเลยครับ เดินหน้าฉลุยเลย ผ่าน NAC เบรดา บาเซล วาเลเรนกา รอบ 4 นี่ถล่มมายอร์กาจากสเปนไปสกอร์รวม 7-1 เลยนะครับ
โห เยอะมาก
แล้วรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรอง มาเจอ PSV Eindhoven สโมสรเก่าเซอร์บอบบี้เอง ก็สู้กันสนุกครับ ก่อนที่นิวคาสเซิลจะชนะไปได้สกอร์รวม 3-2 นัด 2 ที่ชนะในบ้าน 2-1 ได้ประตูจากเชเรอร์กับแกรี่สปีดกัปตันทีมผู้ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ เข้าถึงรอบรองยูฟ่าคัพได้นี่ใกล้แชมป์มาก ๆ แล้วนะคะ รอบนั้นเจอใครคะ
เจอกับโอลิมปิกมาร์เซยครับ ทีมจากฝรั่งเศส นัดแรกเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์ค เกมค่อนข้างอึดอัด ตึงเครียด เล่นระวังกันมาก จบ 0-0
ต้องไปลุ้นนัดสองที่ฝรั่งเศส
ใช่ครับ ต้องไปตัดสินที่นู่นเลย
และสุดท้ายเป็นไงคะ ความฝันเป็นจริงไหม
น่าเสียดายครับ ไม่เป็นจริง นัด 2 ที่สตาร์ทเวโลโดม นิวคาสเซิลต้านไม่ไหว แพ้ไป 0-2 ครับ คนที่ยิง 2 ลูกวันนั้นก็คือดิเดียดร็อกบา ที่ตอนนั้นกำลังฮอตสุดๆเลย พามาร์เซย์เข้าชิงไป
โอ้ ดร็อกบา
ใช่ครับ ก็เป็นอีกครั้งที่ทีมของเซอร์บ๊อบบี้ทำได้ดีมากๆในยุโรป ไปถึงรอบรองเลย แต่ก็เกือบจ้าอีกแล้ว พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับ
เป็นยุคที่น่าเสียดายจริง ๆ นะคะ ไปได้ใกล้มาก ๆ แต่ก็ยังไม่ถึงฝัน ทีนี้มาถึงการผจญภัยในยุโรปครั้งสำคัญล่าสุดที่แฟน ๆ น่าจะยังพอจำกันได้นะคะ คือยูโรปาลีกฤดูกาล 2012-13
ใช่ครับ ครั้งนั้นเป็นอลันพาดิวคุมทีม หลังจากฤดูกาลก่อนหน้าทำผลงานในลีกได้ดีมาก จบที่ 5 ได้ไปยูโรปาลีก
ค่ะ การเดินทางครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
ก็เริ่มต้นได้ดีนะครับ ผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาได้ กลุ่มนั้นมีบอร์โดส มาริติโม คลับบรูช แล้วรอบน็อกเอาท์ 32 ทีม ก็ชนะเมตาลิสคาคีฟจากยูเครนไปได้ สกอร์รวม 1-0 ได้จุดโทษจากโชลาอเมโอบีนัด 2 ในบ้าน แล้วก็เข้ารอบ 16 ทีม ไปเจอคู่แข่งที่ตอนนั้นน่าสนใจมาก คืออันจิมาคัชคาลา
อันจิมาคัชคาล่า ทีมจากรัสเซียที่ตอนนั้นแบบทุ่มเงินเยอะๆ ซื้อสตาร์ดัง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับตอนนั้นอันจินี่คือเศรษฐีใหม่เลย ทุ่มเงินดึงทั้งซามูเอลเอโต้ทั้งวิลเลียนมา
ใช่ใช่จำได้
หวังจะสร้างทีมให้ดังเร็วๆ การเจอกันเลยน่าสนใจมาก นัดแรกที่รัสเซียเสมอ 0-0 ครับ ต้องมาตัดสินนัด 2 ที่เซนต์เจมส์พาร์ค
แล้วนัดสองที่บ้านนิวคาสเซิลก็มีเรื่องให้ลุ้นระทึกอีกจังได้ใช่ไหมคะ
ดราม่าสุดๆ อีกแล้วครับ เกมที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่ตึงเครียดมาก สู้กันสูสี แต่ยิงก็ไม่ได้ เกมมาถึงทดเวลาบาดเจ็บนาที 90 plus 3 แฟนๆ ในสนามเริ่มแบบทำใจว่าต้องต่อเวลาแล้วล่ะ
อืม
แต่ละซิลแวงมาร์คโวสปีกฝรั่งเศสเปิดบอลจากกาบซ้ายเข้ามา แล้วก็เป็นปาปิสซิเซ่กองหน้าเซเนกัลถมเข้ามาหม่งเต็มๆ
โห
บอลเข้าประตูไปเลยครับ 1-0 วินาทีสุดท้ายจริง ๆ
โอ้ยขนลุก
เสียงในสนามวันนั้นนี่ แบบว่าสนามแทบแตกเลยครับ เป็นอีกคืนยุโรปที่น่าจดจำมาก ๆ
ประตูชัยวินาทีสุดท้ายแบบนี้มันสะใจแฟนบอลจริง ๆ ค่ะ แล้วหลังจากผ่านอันจิไปได้ จบที่ตรงไหนคะรอบนี้
ชนะอันจิก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองได้สำเร็จครับ แต่สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหว ต้องเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกส ซึ่งเบนฟิก้าปีนั้นแกร่งมากนะครับ เข้าถึงรอบชิงเลยด้วย
อ๋อ เจอทีมแกร่ง
ใช่ครับ นัดแรกนิวคาสเซิลไปแพ้ที่ลิสบอน 1-3 กลับมาเล่นในบ้านเสมอ 1-1 ก็ตกรอบไป สกอร์รวม 2-4 ซึ่งปาปิสซิเซ่ก็ยังยิงได้ทั้ง 2 นัดที่เจอเบนฟิก้าเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มดีทีเดียว
และนั่นก็คือภาพรวมการเดินทางอันยาวนาน แล้วก็เต็มไปด้วยสีสันจริง ๆ นะคะ บนเวทียุโรปของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีทั้งจุดสูงสุดแชมป์แฟสคัพมีคืนแห่งชัยชนะที่น่าจดจำมาก ๆ เหนือทีมอย่างบาซ่ายูเว่มีการคัมแบ็กที่แบบไม่น่าเชื่อ แต่ก็มีความผิดหวังที่ไปเกือบถึงฝันแล้วก็พลาดไปเหมือนกัน
ใช่ครับ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ สะท้อน passion ความหลงใหลในเกมฟุตบอลจริง ๆ ครับ มีครบทุกรสเลย ดราม่าตื่นเต้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือบรรยากาศที่เซนต์เจมส์พาร์คที่ขับเคลื่อนด้วยเสียงเชียร์ของ Toon Army นี่แหละครับ ภาพจำอย่างประตูของมอนเคอร์ปี 69 แฮตทริกอัสปริยาใส่บาซ่า ลูกยิงแฉลบของกริฟฟินชนะยูเว่ ประตูทดเจ็บเบลลามี่ที่เฟยานูด ความคมของเชียเรอร์ในยุโรป หรือลูกโหม่งวินาทีสุดท้ายของซิเซ่ โอ้โหล้วนเป็นโมเมนต์ที่แฟนบอลจำได้ดีเลยครับ
ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นความผูกพันที่พิเศษจริง ๆ นะคะ ระหว่างสโมสร แฟนบอล แล้วก็มนต์เสน่ห์ของเกมยุโรปเนี่ย
ครับผม และในปัจจุบันนะครับ ที่สโมสรกำลังได้กลับไปสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลยุโรปอีกครั้ง การได้มองย้อนกลับไปดูเรื่องราวในอดีตเหล่านี้ มันก็ช่วยให้เราเข้าใจบริบท ความทะเยอทะยาน ความคาดหวังที่แฟนบอลมีต่อทีมยุคใหม่ได้ชัดขึ้นด้วยนะครับ ประสบการณ์ทั้งดีทั้งร้ายในอดีต มันก็เป็นทั้งบทเรียน แล้วก็เป็นแรงผลักดันสำหรับอนาคตได้
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะ จากเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางยุโรปของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดช่วงเวลาไหนหรือยุคไหนที่คิดว่ามันบ่งบอกตัวตน หรือ DNA ของสโมสรบนเวทีนี้ได้ชัดที่สุด และเพราะอะไรคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ